ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงปราณีเสมอ บรรดาการสรรเสริญทั้งหมด บรรดาการสรรเสริญทั้งหมดล้วนเป็นสิทธิของพระองค์ ของเอกองค์อัลลอฮ์ทั้งสิ้น อัลลอฮ์ผู้ทรงเป็นเจ้าแห่งสากลโลก ศอลาวาตและสลามจงประสบแด่ ท่านรอซูลของเรา ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เครือญาติของท่าน ซอฮาบะห์ของท่านทั้งหมด โอ้อัลลอฮ์พระเจ้าของพวกเราจงตอบรับจากพวกเราด้วยเถิด แท้จริงท่านคือผู้ทรงได้ยินและผู้ทรงรอบรู้ยิ่งและจงรับการเตาบะห์จากพวกเราแท้จริงท่านคือผู้ทรงตอบรับการเตาบะห์ที่มีความเมตตายิ่ง ท่านจงให้ทางนำและพลังแห่งเตาฟิกแก่พวกเราไปสู่หนทางที่ถูกต้อง และข้ามพ้นสะพานซีรอตและข้ามพ้นสะพานซีรอตอนมุสตากีม ด้วยความบารอกะห์ของอัลกุรอาน ที่ประเสริฐด้วยเถิด โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดเมตตาเราด้วยอัลกุรอานและทำให้อัลกุรอานเป็นอิหม่ามของเราแสงสว่างแก่เราทางนำแก่เราและให้เรารอมัด และให้ รอมัดแก่เราโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้เราใคร่ครวญจากสิ่งที่หลงลืมและทรงให้เรารู้จากเรื่องที่เราไม่มีความรู้ และโปรดเพิ่มพูนในการอ่านนี้ตลอดเวลาในยามค่ำคืนและทุกนาทีจนตะวันลับฟ้าหลักฐานอัลลอฮ์ทรงให้เราคืออัลกุรอานยาร็อบบัลอาลามีน โอ้อัลลอฮ์จงประดับประดาเราด้วยการประดับประดาของอัลกุรอาน จงทำให้เรามีเกียรติด้วยเกียรติของอัลกุรอานและจงทำให้เราประเสริฐด้วยความประเสริฐของอัลกุรอาน และจงสวมใส่ให้กับเราด้วยอาภรณ์แห่งอัลกุรอาน และจงทำให้เราเข้าสวงสวรรค์ด้วยการช่วยเหลือของอัลกุรอาน และจงทำให้เรามีสุขภาพพลานามัยห่างไกลจากภัยพิบัติทั้งปวงทั้ง ในดุนยาและห่างไกลจากการถูกลงโทษในวันอาคิเราะห์ ด้วยเกียรติของอัลกุรอาน โอ้อัลลอฮ์ จงทำให้อัลกุรอานเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายกับเราทั้งในดุนยาและในกูโบส เป็นสิ่งที่คอยปลอบใจเราและในวันกิยามัต เป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเราด้วยเถิด และก้าวข้ามสะพานซีรอตด้วยนูรแห่งกุรอานและเป็นสหายที่นำไปสู่การเข้าสวงสวรรค์ และให้อัลกุรอานเป็นสิ่งที่ปิดกั้นขวางกั้นจากไฟนรก และให้อัลกุรอานเป็นหลักฐานที่ประจักษ์ และเป็นหลักทางนำไปสู่ ความงามความดีทั้งหมด ด้วยความเมตตาของท่าน และด้วยความเอื้ออาทร ความเต็มใจ ของท่านและด้วยเกียรติของท่านยาการีม โอ้อัลลอฮ์จงให้ฮิดายะห์ทางนำแก่พวกเราด้วยทางนำของอัลกุรอาน และจงทำให้เราปลอดภัยจากไฟนรก ด้วยเกียรติของอัลกุรอาน และจงยกเกียรติของพวกเราด้วยความประเสริฐของอัลกุรอาน และจงลบความผิดต่างๆ ของเราด้วยเกียรติของการอ่าน อัลกุรอาน โอ้อัลลอฮ์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าของความเมตตา และคุณธรรมความดีทั้งหลาย ข้าแด่องค์อภิบาลของเรา ได้โปรด ประทานความดีงามให้แก่เราในโลกนี้ และโปรดประทานความดีงามให้แก่เราในโลกหน้า และโปรดพิทักษ์ คุ้มครองเราให้พ้นจากการลงโทษของไฟนรก อามีน
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.